สวัสดีค่ะ มาพบกับเจี๊ยบนะคะ แล้วก็วันนี้จะบอกเลยว่าเจี๊ยบเอารถยนต์นิสสัน Almera VL มาพร้อมชุด Maximus ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่ารถคันนี้หล่อเท่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะขอพาชมแต่ละจุดนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ลูกค้ามีการ request ใส่ชุด Maximus นะคะ ซึ่งชุด Maximus อะค่ะ ความใหญ่ของสเกิร์ตชิ้นหน้าของเขาจะสูงจนถึงไฟหน้านะคะ แล้วก็มีเว้นช่องไฟตัดหมอกให้นะคะ ตัวสเกิร์ตชิ้นล่างค่ะจะเป็นสีดำเงานะคะ พร้อมด้วยหนังสือตัวเขียน Maximus ค่ะ เรามาชมด้านบนกันต่อค่ะ ด้านบนลูกค้าเลือกใส่สกู๊ปนะคะ สกู๊ปเนี่ยลูกค้ามีใส่สติกเกอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัว Almera ตัวหนังสือนูนขึ้นมานะคะ แบบนี้คือเขาเรียกว่าชุดใหญ่ของเขาเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้สไตล์การแต่งรถแบบนี้ก็สามารถ request กันได้ เรามาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างลูกค้าใส่นะคะ เป็นแม็กขอบ 17 นะคะ Emotion R น็อตล้อสีดำครอบเบรกคาลิเบอร์สีแดงค่ะ ยังไม่พอเท่านั้นค่ะ ลูกค้ามีการ wrap สติกเกอร์หลังคาแล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ เสา A นะคะ ให้รับกับตัวฝากระโปรงที่ลูกค้ามีการใส่สกู๊ปเข้าไปนะคะ กระจกมองข้างลูกค้าใส่เป็นสีดำค่ะ เบ้ารองมือจับลูกค้าเลือกเป็นเบ้ามือจับ Almera มีตัวหนังสือคำว่าสีแดงๆเป็น Almera ด้วยนะคะ เพราะให้รับกับตัวสติกเกอร์ของ Maximus ที่ลูกค้ามีการเลือกค่ะ ด้านข้างค่ะ ลูกค้าสังเกตนะคะ Maximus เขาจะเล่นทั้งหมดประมาณ 3 เฉดสีนะคะ คือสีขาวแล้วก็สีดำเงา แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ค่ะ จะเป็นสีแดงนะคะ ใส่สัญลักษณ์ Maximus เข้าไปด้วยนะคะ ถ้าลูกค้า ชอบสไตล์การแต่งรถแบบนี้ก็บอกเจี๊ยบได้นี่ค่ะ ตัวนี้เขามีการเสริมหล่อด้วยชุดครอบไฟท้ายให้ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นนะคะ สปอยเลอร์หลังลูกค้าเลือกเป็นสปอยเลอร์หลังสีดำค่ะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถนะคะ สเกิร์ตด้านล่างนะคะของ Maximus GT รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาจะใส่ปลายท่อคู่ซ้ายขวานะคะ แล้วก็โชว์ diffuser สีเงา แล้วก็มีตัวหนังสือเขียน Maximus นะคะ ตรงกลาง ตัวนี้จะเป็นรูปตัว C สีเงินค่ะ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์การแต่งรถของ Maximus ก็บอกเจี๊ยบได้นะคะ เราไปชมภายในกันค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นเบาะหนังสีแดงสดค่ะ คอนโซลสีแดงแผงข้างสีแดง แต่ว่าตัวเบาะค่ะ ใช้พื้นสีแดงแต่ว่าตัดขอบอะค่ะ เป็นสีดำนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ multifunction ที่พวงมาลัยจะมีครบนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนัง แล้วก็หน้าจอจะเป็นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ แอร์จะเป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวานะคะ รถรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น VL เดี๋ยวเจี๊ยบจะบอกโปรโมชั่นเดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นกันค่ะ ด้านหน้า คันนี้นะคะเจี๊ยบจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าเลย ถ้าลูกค้าอยากได้ชุดแต่ง Maximus รอบคันเบาะหนังนะคะ ลูกค้าสามารถโทรมาสอบถามเจี๊ยบได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 092-991-4965 หรือจะทักเข้ามาที่ช่องทาง LINE @nissan2000 ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และรถแต่งหล่อๆ สวยๆ ที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยค่ะ ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ